ครับเรามาดูข้อสอบนะครับที่เป็นเป็นวิชา ฟิสิกส์นะครับนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับสอบเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม นะครับที่ผ่านมานะครับทีนี้เราจะมาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างแล้วเขาให้หาอะไร นะครับ พิจารณาปฏิกิริยา นิวเคลียร์ต่อไปนี้ นะครับ เขาให้เบริเลียม เก้าสิบสี่ มา แล้วก็ทำปฏิกิริยากับ ฮีเลียม สี่สิบสอง หรืออนุภาคแอลฟานะครับกลายเป็นธาตุใหม่นะครับก็คือคาร์บอน สิบสอง หก แล้วก็ธาตุ เอ็กซ์ สิบ นะครับ เอ็กซ์ สิบ หลายคนก็คงจะรู้ว่า เอ็กซ์ สิบ เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ กำหนดมวลรวมของนิวเคลียสก่อนเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์มา ยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม นะครับ มวลรวมของนิวเคลียสหลังเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมหายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย ดูเลย นะครับตรงนี้ หายไปเดลต้า เอ็ม เนี่ยเท่ากับ ศูนย์ จุดอะไรฮะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม นะครับ อัตราเร็วของแสงในสุญญากาศนะครับเท่ากับ สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาที อันนี้เป็นค่าคงที่นะครับซึ่งเราต้องรู้นะครับ สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาทีเขาถามว่าข้อความใด นะถูกต้องนะครับมีห้าตัวเลือก นะครับ ที่เราก็ต้องรู้ว่าไอ้อนุภาค เอ็กซ์ สิบ เนี่ยมันคืออะไร นะครับไปดูไปดูกันเลย อ่านี่เป็นปฏิกิริยานะครับที่เราต้องมาตรวจสอบ นะครับว่าปฏิกิริยาเนี้ย นะครับ มันเป็นอย่างไรมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ เก้ากับสี่เอาเลขมวลข้างบนนะครับข้างบนก่อนเกิดปฏิกิริยา นะครับเก้ากับสี่เนี่ยรวมกันเป็น สิบสาม นะครับ แล้วไอ้ขวามือเนี่ย นะขวามือเนี่ยสิบสองกับหนึ่งเนี่ยรวมกันเป็นแล้ว สิบสามเอาเลขมวลโอเคนะครับซ้ายขวาเท่ากัน ทีนี้มาดูข้างล่าง ข้างล่างคือเลขอะไรฮะ เลขอะตอมนะครับเลขอะตอมสี่กับสองรวมกันเป็น หก หกกับศูนย์รวมกันเป็นหกอ่ะโอเคสมการนี้หรือปฏิกิริยานี้นะครับถูกต้องนะครับ ที่เรามาดู x มันจะเป็นอะไร อันนี้ที่ผมเขียนไว้เนี่ยมันเป็น สัญลักษณ์ของอนุภาคต่างๆนะครับใน วิชาเคมีหรือวิชาฟิสิกส์ นะครับในส่วนของฟิสิกส์นิวเคลียร์เนี่ย ที่พวกเราต้องรู้ต้องจำให้ได้นะครับ ก็คือ อี ศูนย์ ลบหนึ่งเขาเรียกว่าอนุภาคเบต้านะครับ ฮีเลียมสี่สิบสองแอลฟา แกมมานะครับเขาจะไม่เขียนอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเลขมวลกับเลขอะตอมไม่มีนะครับ โพซิตรอนก็คืออิเล็กตรอน E ศูนย์บวกหนึ่งตัวนี้เป็นบวกหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นบวกหนึ่ง นิวตรอน หนึ่ง ศูนย์อ่ะตรงแล้ว นะครับหนึ่ง ศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น นิวตรอน นะครับ นิวตรอนโปรตอน ไฮโดรเจนหนึ่ง หนึ่ง เดวเทรอนไฮโดรเจนสอง หนึ่งแล้วก็ทริตรอน นะครับไฮโดรเจน สาม หนึ่ง นี่ก็คือสิ่งที่พวกเราต้องจำนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ เรามาดู ว่า ไอ้นิวตรอนเนี่ย มันมีมวลหรือประจุเป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดู choice เลยนะฮะ ไปพร้อมกันเลย ข้อหนึ่งเขาถามว่า x หนึ่ง ศูนย์ มีมวลเป็นเป็นศูนย์จริงแล้วไม่ใช่นะ นิวตรอนมีมวลเป็นเอ่อ m อ่ะ หายไปละ แป๊บหนึ่งนะครับ m n มวลนิวตรอนนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม นะครับ มีประจุ ไฟฟ้าเป็นบวก ผิดนะครับ นิวตรอนเป็นเป็นอะไรครับเป็นกลาง เป็นกลางทางไฟฟ้า นะครับ ปฏิกิริยานิวเคลียร์นี้เป็น นิวเคลียร์ฟิชชัน นี้เรามาดูปฏิกิริยา ฟิวชั่น ฟิชชันมีสองแบบนะครับ นี่วอแหวนนะครับนี่ชอช้างนะครับฟิวชั่น ฟิวชั่นเนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่ เกิดจากธาตุ ธาตุเบาก็น่าจะถึงหมายถึงมวลมวลรวม มวลรวมของอะตอม นะครับ มวลของอะตอมนะครับ ธาตุเบารวมกันหลอมรวมกันเป็นธาตุหนัก นะ ส่วนฟิชชั่นก็คือ ธาตุหนัก แตกตัวเป็น ธาตุเบานะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาดู เลขมวล เก้า กับ สี่ ซึ่งน้อยกว่า สิบสอง นะครับ นั่นหมายความว่าปฏิกิริยานี้ ต้องเกิดจากธาตุเบาก็คือ เก้า กับ สี่ ซึ่งมันน้อยกว่า สิบสอง เนี่ย นะครับ เกิดเป็นธาตุใหม่ก็คือ สิบสอง สิบสอง คาร์บอน สิบสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้เป็นนิวเคลียร์ ฟิวชันนะครับฟิวชันเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด นะครับ พลังงานที่ได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์เท่ากับ เก้าคูณสิบกำลังลบสิบสาม จูลหาอย่างไรครับ นี่นะฮะ E เท่ากับ เอ็ม ซี square นะครับ เวลาแทนค่าก็นี่นะครับ เวลาเขาเขียน M ก็คือมวลพร่องนะครับ ไอ้มวลพร่องเนี้ยนะครับ มันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด นะหน่วยเป็นกิโลกรัมแล้วจับคูณกันได้เลย นะแล้วคูณกับ C ก็คือ สามคูณสิบกำลัง แปด ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เอ็ม ซี square เท่ากับ เก้าคูณสิบกำลังลบสิบสาม จูล นะครับ อันนี้ก็น่าจะถูกนะครับ มาดูข้อห้านะครับ มวลรวมของนิวเคลียสหลังเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์มีค่าลดลง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัม นะครับ ซึ่งมันผิดใช่ไหมครับ ผิดนะ นี่ก็คือไอ้ส่วนที่มันหายไปจึงต้องคูณ สิบกำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อที่ สี่ นะครับ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ครับ เพราะนั้นต้องจำเยอะหน่อยนะครับ ข้อนี้ทั้งปฏิกิริยา ฟิวชันฟิชชันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของสัญลักษณ์ของอนุภาคนะครับ แล้วก็การดุลสมการนิวเคลียร์ นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันข้อต่อไป สวัสดีครับ